การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนชุมชนเลิศพินิจพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต สอง ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แจ้งแนวทางการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และจากการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ ห้าสิบสอง ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี เพื่อให้การเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียนชุมชนเลิศพินิจพิทยาคม จึงได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมเพื่อการเปิดภาคเรียนที่ สอง ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนผ่านการประเมินความพร้อมมาตรฐานสถานศึกษาสะอาดปลอดภัยป้องกันโรคโควิด รองรับสุขภาพดีวิถีใหม่ไทย Stop โควิด Plus ทุกตัวชี้วัดจำนวน สี่สิบสี่ ข้อ สอง โรงเรียนได้มีครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ได้รับวัคซีนร้อยละ แปดสิบห้า ขึ้นไป และให้ประเมินความเสี่ยงตนเองผ่านไทยเซฟไทยอย่างต่อเนื่องทุกๆ สาม วัน สาม โรงเรียนได้สำรวจความประสงค์ของผู้ปกครองและนักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาที่ต้องการเปิดเรียนแบบออนไซต์ โดยมีผู้ปกครองมีความประสงค์ต้องการเปิดเรียนแบบออนไซต์ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์ สี่ โรงเรียนได้สำรวจการเดินทางของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา สาม รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่ หนึ่ง นักเรียนเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียน ด้วยพาหนะส่วนตัวและเดินเท้า คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดหกเจ็ด รูปแบบที่ สอง นักเรียนเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียน ด้วยรถรับส่งนักเรียน กรณีรถรับส่งโรงเรียนเดียว คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดแปด รูปแบบที่ สาม นักเรียนเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียน ด้วยรถโดยสารสาธารณะ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้าห้า ห้า โรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุที่ชัดเจน ประกอบด้วย ห้าจุดหนึ่ง การทำ เอ็ม โอ ยู หนังสือข้อตกลงความร่วมมือ เรื่อง การส่งตัวผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เข้ารับการรักษาระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนักเรียน ห้าจุดสอง มีช่องทางการติดต่อสื่อสารที่ชัดเจน ในกรณีเหตุมีนักเรียนหรือบุคลากรติดเชื้อ ห้าจุดสาม จัดทำพื้นที่กักตัว School Isolation ที่ใช้ในการกักตัวนักเรียนที่มีผลตรวจ Antigen Test Kit เป็นบวก เพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจหาเชื้อและเข้ารับการรักษาต่อไป ห้าจุดสี่ ในวันแรกของการเปิดภาคเรียนตรวจคัดกรองด้วย Antigen Test Kit ทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสาธารณสุขอำเภอลำลูกกาเป็นผู้ตรวจคัดกรองและสุ่มตรวจทุกๆสัปดาห์ ห้าจุดห้า โรงเรียนได้จัดทำ Small Bubble ในการจัดกลุ่มย่อย เพื่อใช้ทำกิจกรรมร่วมกัน และไม่ข้ามกลุ่ม โดยจัดกลุ่มนักเรียนไม่เกินกลุ่มละ ยี่สิบห้า คน และแบ่งห้องเรียนออกเป็นทั้งหมด สิบ ห้องเรียน แบ่งพื้นที่ใช้งานของแต่ละห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน ห้องสุขา รวมถึงการแบ่งพื้นที่ในการรับประทานอาหารในโรงอาหาร หก การซักซ้อมแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนชุมชนเลิศพินิจพิทยาคม การคัดกรอง ณ จุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้งที่เข้ามาในบริเวณโรงเรียน กรณีพบนักเรียนที่มีความเสี่ยง อุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา คุณครูเวรประจำวันนำนักเรียนเข้าณจุดกักกันและสังเกตอาการ คุณครูอนามัยให้นักเรียนนั่งพักและทำการวัดอุณหภูมิซ้ำ หากอุณหภูมิปกติ เข้าห้องเรียนได้ตามปกติ หากอุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา พัก ห้า นาที และทำการวัดอุณหภูมิซ้ำ หากไม่ลดลง ทำการตรวจ Antigen Test Kit กรณีผลตรวจ Antigen Test Kit เป็นลบ แจ้งผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้านเพื่อพักผ่อนสังเกตอาการ กรณีผลการตรวจ Antigen Test Kit เป็นบวก แยกกักตัว ณ School Isolation แจ้งผู้ปกครองนักเรียนเพื่อประสานข้อมูลให้รับทราบ โรงเรียนประสานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลในอำเภอลำลูกกาเพื่อดำเนินการรับตัวนักเรียน กรณีได้รับการยืนยันข้อมูลว่า นักเรียนเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โรงเรียนดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กรณีพบนักเรียน หนึ่ง หรือ สอง คน ภายในห้องได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ปิดห้องเรียนเป็นเวลา สาม วัน เพื่อทำความสะอาด และให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหยุดเรียน และสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วัน สอง กรณีนักเรียนหลายห้องได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ปิดโรงเรียนเป็นเวลา สาม วัน หรือมากกว่าตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด เพื่อทำความสะอาดและให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหยุดเรียน และสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วัน จากการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น โรงเรียนชุมชนเลิศพินิจพิทยาคมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา จะสามารถดำรงชีวิตภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในโรงเรียนด้วยความปลอดภัย เพื่อให้ผู้ปกครองมีความมั่นใจในการที่โรงเรียนจะทำหน้าที่เป็นบ้านหลังที่สอง จะดูแลลูกๆให้มีความมั่นคงปลอดภัย และสบายใจในวันมาเรียน โดยโรงเรียนจะไม่มีวันทิ้งนักเรียนไว้ข้างหลังอย่างแน่นอน